ขนาดบ้านข้อยนี่ยังบ่เห็นมีตึกสูงจั่งซี้ครับ แต่ว่าอยู่ประเทศไทยนี่คือแบบเป็นตึกสูงแปดชั้นนี่ ยังธรรมดาครับ สร้างให้รถครับ ป๊าดโธ่ ทุกคน บอกเลยว่าสุดยอดครับ อยู่เมืองไทยนะครับ สบายดี แคป้อมเมจุกูทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็มาดูเป็นบ้านหรือเป็นคอนโดรถที่เขาจอดทุกคน ทั้งคอนโดหรือเป็นตึกแบบนี้แปดชั้นน่ะ อยู่เมืองไทย เขาสร้างให้รถจอดอย่างเดียว ว้าว โหดอีหลีทุกคน ข้อยเพิ่งจะมาเห็นนี่ครับ นี่ครับ รอบๆ ข้อยนี่คือแบบ มีแต่รถครับ มีแต่รถจอดอย่างเดียวครับ อยู่เมืองไทยครับ เบิ่งทุกคน ว้าโธ่ บอกเลยว่าอยู่บ้านข้อยบ่มีครับ ที่แบบเขาจะสร้างเป็นบ้านหรือว่าเป็นคอนโดใหญ่ๆ ให้รถจอดแบบนี้ครับ ข้อยบ่เคยเห็นครับ นี่ครับ อยู่แต่เมืองไทยครับ ที่แบบว่าเห็นมีเป็นรถ นี่แบบเขาเฮ็ดเป็นคอนโดให้รถจอดอยู่ครับทุกคนครับ บอกไว้เลยว่าสุดยอดหลายอีหลีครับ ตอนนี้ข้อยอยู่ชั้น 4 ครับ
สร้างคอนโดมูลค่ามหาศาลให้รถจอดได้อย่างเดียว โอ้โห
คิดว่าเป็นคอนโดบ้านคนอยู่นี่แหละ แต่ว่าแปลงทั้งหมดแปดชั้นน่ะ แต่ว่ามีแต่รถจอดอยู่แนวนี้ครับทุกคนครับ นี่ครับ บอกเลยว่านี่ครับ อันนี้ก็จะมีเป็นทางขึ้นทางลงนะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์ ลิฟต์ลงด้วยครับทุกคน นี่ครับ ชั้น 4 นะครับ ข้อยอยู่ชั้น 4 ครับทุกคน ว้า นี่ครับ เป็นคอนโด หรือว่าเป็นเฮือนรถเนาะ ที่เขาสร้างขึ้นให้แบบมีรถที่จอดอยู่หลายครับ นี่ครับ ข้อยบ่คิดว่าจะเป็นคอนโดหรือว่าเป็นตึกตรงนี้นะ ให้รถจอดอยู่ทุกคน ว้าโธ่ ข้อยอยู่ชั้น 4 ตรงนี้ คันว่าขึ้นไปอีกสี่ชั้นนะ ก็เป็นแปดชั้นทุกคน บอกเลยว่าหลายอีหลีครับ นี่ครับ อยู่เมืองไทยเลยครับ โอ้โห บอกเลยว่าบ่เคยเห็นแนวนี้ครับทุกคน เพราะอยู่เมืองลาวนี่หาเบิ่งได้ยากครับทุกคนครับ เบิ่งแนวนี้ครับ ข้อยบอกเลยว่าอยู่เมืองไทยนี่ เขาสร้างเขาเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ครับ เขาต้องเฮ็ดเป็นบ้านรถครับทุกคน หรือว่าเป็นเฮือนรถ เป็นคอนโดรถครับ โอ้โห สร้างเป็นแปดชั้นน่ะ ให้รถอยู่อย่างเดียวเลย จอดให้รถอยู่ โอ้โห เขาว่าคิดว่าเป็นบ้านคนนี่มันจะสูงส่ำใดครับทุกคน นี่ครับ ขนาดว่าเป็นเฮือนรถ เป็นบ้านรถนะครับทุกคน เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นชั้น 4 นะทุกคน โอ้ บอกเลยว่าสูงหลายครับ สูงหลายอีหลีครับ มันก็จะเป็นชั้นเคิ่ง ชั้นเคิ่งนะ แต่ว่ามันบ่ได้สูงแฮงนะ ความสูงนี่นะ แต่ว่าเขาเฮ็ดนี่ให้สุดยอดหลายอีหลีครับ ป๊าดโธ่ ขนาดบ้านข้อยนี่ยังบ่เห็นมีตึกสูงจั่งซี้ครับ แต่ว่าอยู่ประเทศไทยนี่คือแบบเป็นตึกสูงแปดชั้นนี่ ยังธรรมดาครับ สร้างให้รถครับ ป๊าดโธ่ ทุกคน บอกเลยว่าสุดยอดครับ อยู่เมืองไทยนะครับ นี่ครับ มีแต่รถครับทุกคน ชั้น 4 ชั้น 5 ชั้น 6 ครับ ชั้น 7 ชั้น 8 ครับ มีแต่รถจอดอย่างเดียวครับทุกคน แล้วมีลิฟต์ครับ เนี่ย มีลิฟต์สองอันครับ ขึ้นๆ ลงๆ ครับ โอ้โห สุดยอดครับ อยู่เมืองไทยนะครับ นี่ครับ สิ่งที่คนลาวไม่คิด คนลาวไม่ฝันว่าอยู่เมืองไทยเขาทำเขาสร้างนะครับ นี้เขาก็สร้างเป็นแบบเป็นบ้านรถหรือเป็นคอนโดให้รถอยู่ นี่ครับ อยู่ที่บ้านน้องบ่าวลาวเหนืออินดี้ บอกไว้เลยครับ บ่เคยเห็น บ่เคยมีแนวนี้ครับ แล้วก็บ่เคยคิดครับว่าเขาจะสร้างเป็นเฮือนรถให้มีแต่รถครับ บ่มีผู้คนอาศัยอยู่เลยนี่ มีแค่รถมาจอดมาฝากไว้ อยู่ในเมืองนะทุกคน แบบนี้ครับ โอ้โห ปกติเฮาก็เคยเห็นแบบมีห้องใต้ดินแล นี่ครับ แต่นี่คือแบบเป็นสร้างคอนโดอย่างเดียวครับทุกคน คือแบบขึ้นแปดชั้นครับ เอารถขับจอดขึ้นได้ทีเดียวครับ ว้า สุดยอดครับ อยู่เมืองไทยครับ โอ้ นี่ครับ คันว่าข้อยย่างลงไปชั้น 4 ชั้น 5 ก็มันก็ไกลอยู่ทุกคน เพราะว่ามันเป็นคอนโดตึก มันคอนโดกว้างครับ แต่มันสูงแปดชั้น ก็คิดว่ามันความสูงแปดชั้นนี่ แล้วมันจะสูงกี่เมตรทุกคน <laughs> บอกไว้เลยนะ โอ้โห สูงเท่ากับภูเขาหนึ่งเลยนะทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าอยู่เมืองไทยนี่เขาสร้างเก่งครับทุกคนนะ เขายังสร้างให้รถจอดอยู่อย่างเดียวทุกคนครับ นี่ครับ อยู่เมืองไทยนะครับ มันบ่คืออยู่เมืองลาวนะครับ โอ้ อยู่บ้านข้อยนี่มีแต่ภูเขาครับทุกคน นี่คืออยู่เมืองไทยนี่ เขาสร้างครับ เขาสร้างแบบคอนโดใหญ่ๆ ครับ ให้รถจอดครับ นี่ครับ จอดอย่างเดียวครับ บ่มีผู้คนอาศัยอยู่ครับ โอ้โห เป็นตึกแบบโล่งๆ แล้วก็ข้างในที่แบบเป็นล็อก เป็นที่สถานีจอดรถเด้อครับ ป๊าดโธ่ อยู่เมืองไทยครับทุกคน ข้อยเพิ่งจะมาเห็นครับ แปดชั้นทุกคนครับ โอ้โห นี่ครับ ก็ห้องนี้ก็คือเป็นคานนะ คานข้อยก็เบยแบบแจะๆ อยู่นะ คานใหญ่ครับ บอกไว้เลยว่าอยู่เมืองไทยนะครับทุกคนครับ แนวนี้ครับ หาเบิ่งได้ยากครับทุกคน เป็นคอนโดที่ลานจอดรถนะครับ จอดรถอย่างเดียวครับ นี่ครับ สิ่งที่อัศจรรย์ครับ เรานะ ไปก่อน โอ้โห หาเบิ่งได้ยากครับ ลงมันก็ได้ โอ้โห ทุกคนครับ นี่ครับ แล้วก็เดินมานะ เพราะมันเป็นชั้น 4 ก็ชั้นเดียวกันนะ แต่ว่ามันจะเป็นชั้นครึ่งชั้นครึ่งนะ อยู่เมืองไทยครับ มี รปภ. ยามเลยทุกคน ทุกๆ ชั้นจะมีเป็น รปภ. นะครับ หรือว่าเป็นความปลอดภัยให้ที่แบบว่าลูกค้าที่เขามาจอดรถอยู่นี่นะครับ โอ้โห นี่ครับ พอทุกคนบ่เชื่อนะครับ เดี๋ยวข้อยจะให้เบิ่งข้างนอกเลยครับทุกคน นี่ครับ สูงหลายครับ สถานที่จอดรถครับ เบิ่งข้างล่างทุกคนครับ นี่เลยครับ ทุกคนบ่เชื่อครับ ก็ยังล้ำขึ้นข้างบนเลยครับ นี่ครับ ยังสูงครับ เบิ่งได้ครับ ยังสูงครับ นี่ครับ มันก็อยู่ตรงที่ รปภ. นะ เขายามอยู่ครับ พี่ครับ มียามอยู่ตรงนี้มีอยู่กันกี่คนครับ
มีสี่คนครับ
อ๋อ มีอยู่สี่คน ครับผม โอ้ แปดชั้น
ใช่ เพราะว่าชั้นล่างสาม แล้วก็ข้างบนสอง
โอ้
ใช่
คือว่าสถานที่รถนี่แบบรถมาจอดหลายเนาะ ส่วนมากก็มีรถมาเที่ยวบ่อย
ใช่
โอ้ ครับ นี่ครับ อยู่เมืองไทยครับ เขาสร้างเป็นคอนโดนี่คือแบบโดยเฉพาะเลยให้รถจอดอย่างเดียวบ่
ใช่
ว้าโธ่ นี่ครับ โหดหลายดีครับ บอกเลยว่าหาเบิ่งได้ยากครับ อยู่เมืองไทยเลยครับนี่ โอ้
ไปนะครับ
รถนี่มาจอดหลายครับทุกคน แบบแน่นๆ เลยครับ เนี่ย จะเป็นชั้นเคิ่งชั้นเคิ่งแบบนี้นะครับ นี่ก็ชั้น 4 ก็คือเป็นชั้นเคิ่งแบบนี้ครับ ครับ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็เป็นชั้น 5 เลยครับ นี่แหละครับ ชั้น 4 ชั้นครึ่งนะครับ เขาก็จะทำเป็นชั้นครึ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อว่าจะทำให้รถจอดครับ ก็จะขึ้นมาปูแบบนี้นะครับ ถ้าผู้ใดแบบบ่เคยขับรถขึ้นมาแนวนี้นะ ก็คือแบบยากนะครับ ลำบากนะครับ เพราะว่ามันก็ชันอยู่นะครับ แต่ว่าบ่ได้ชันแฮงทุกคนครับ นี่ครับ อยู่เมืองไทยครับ แต่ข้างในก็เปิดไฟเปิดอิหยังครับ แบบว่าเรียบร้อยครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นชั้นกลางนะครับ แบบชั้นกลางชั้นลอยนะครับ นี่ครับ ทุกๆ คันนะครับ ก็จะมีเป็นไฟเตือนหรือว่าสัญญาณไฟนะครับ แล้วข้างในนะครับ เป็นเสาแบบนี้ครับ ป้องกันเกิดอุบัติเหตุที่แบบรถเบียดนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดครับ อยู่เมืองไทยนะครับทุกคน ข้อยก็บ่เคยคิดว่าอยู่เมืองไทยนี่เขาสร้างเป็นคอนโดหรือเป็นตึกเนาะ ให้รถจอดอย่างเดียวครับ นี่ครับ โอ้โห บอกเลยว่าพิเศษครับ <laughs> เนี่ย บอกเลยว่ามันเกินที่ข้อยจะคิดครับ ครับ ว่าเฮามองไปทางนี้ก็ชมวิวบ้านเมืองเลยครับ ชมวิวตึกสูงๆ ได้เลยครับทุกคน โอ้โห อยู่เมืองไทยนะนี่ บ่เคยคิดครับว่าจะมีแนวนี้แล ป๊าดโธ่ ข้อยมาเห็นข้อยก็ยังแบบ โอ้ ใจบาบเลยว่า เฮ้ย อันนี้คือเป็นคอนโดรถอย่างเดียวเลยเหรอ มาดูจริงด้วยทุกคน เป็นคอนโดรถอย่างเดียวครับ แบบว่ามีแต่รถครับทุกคน แบบว่าเขามาจอดมาหยังครับ โอ้โห ตื่นเต้นครับทุกคนครับ แบบว่าคนไทยนี่เขาสร้างแบบให้มีรถจอดอย่างเดียวครับ ว้าโธ่ เฮาก็เข้าใจเนาะว่าเป็นเมืองไทยหรือเป็นเมืองเจริญเนาะ แล้วก็สิ่งที่แบบแออัดด้วยตึกเนาะ แล้วบ้านเมืองเนาะ แล้วสถานที่รถจอดเนาะ มันก็บ่มีเนาะ เขาเลยสร้างเป็นคอนโดหรือเป็นตึกแบบนี้ให้รถจอดเนาะ นี่เลยครับ อยู่ในประเทศไทยสิ่งที่เขาทำนะ บอกเลยว่าคนลาวหลายคนครับ เขายังบ่เคยคิดครับว่า เฮ้ย อยู่ที่ประเทศไทยนี่มีแบบคอนโดรถที่เขาจอดแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ทางรถขึ้นนะครับ ก็จะมีสองเส้นแบบนี้นะครับ กว้างๆ ใหญ่ๆ ครับทุกคน โอ้โห คอนโดนี่สูงตั้งแปดชั้นทุกคนครับ ความสูงมันจะกี่เมตรล่ะทุกคน บอกไว้เลยว่ามันสูงหลายครับ นี่ครับ มีทางลงทางขึ้นพร้อมนะครับ ทางนี้เป็นทางขึ้นครับ ทางนี้เป็นทางลงเด้อครับ โอ้โห บอกเลยว่ามันคักขนาดครับ บอกไว้เลยว่า คันว่าคนลาวเฮาบ่เคยเห็นแนวนี้ บอกไว้เลยว่าบ่น่าเชื่อว่าคนไทยเขาสร้างเป็นคอนโดให้รถจอดอย่างเดียวครับ นี่เลยครับ โอ้โห สุดยอดครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 11 นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ 12 เป็นวันเกิดของข้อยทุกคนครับ ข้อยก็จะขอลาไปก่อนนะครับ ข้อยก็พาทุกคนมารีวิว ข้อยก็เพิ่งจะมาเห็นครับว่าอยู่ในประเทศไทยที่เขาสร้างคอนโดหรือว่าทำให้รถจอดอยู่ในคอนโดอย่างเดียว ไม่มีเป็นตึก เดี๋ยวแบบว่าผู้คนอาศัยอยู่เลยครับ ข้อยก็จะขอลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนนะครับ หรือว่าสบายดีเด้อครับ บ๊ายบายครับทุกคน โอ้โห คอนโดแปดชั้น ให้รถจอดอย่างเดียว บอกเลยว่าสุดยอดครับ อยู่เมืองไทยครับ บ๊ายบายครับทุกคน ขอลาไปก่อนครับ